รีวิวโรงแรม สี่ ดาว Hotel Bellevue นะคะ โรงแรมยอดฮิตสำหรับคนที่อยากตื่นมาชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองอินทาลาเกน โดยโรงแรมนี้นะคะ มีจุดเด่นคือตั้งอยู่ริมแม่น้ำอาเร่ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สำคัญแล้วก็สวยงามมากแห่งหนึ่งของเมืองนี้ค่ะ และถ้าใครนะคะที่อยากตื่นมาแล้วก็เจอกับวิวแบบนี้นะคะ ให้เลือกห้องที่มองเห็นวิวแม่น้ำอาเร่ตัดกับภูเขาแบบนี้นะคะ โดยห้องที่แขมารีวิวห้องนี้คือห้อง สี่ศูนย์ห้า เป็นห้องริมนะคะ ขนาดห้องก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอดีสำหรับ สองคน และจุดเด่นของห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่มีระเบียงนะคะ ที่เรานะสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำอาเร่ที่โค้งยาวสวยนะคะ ตัดกับภูเขาซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมากของเมืองนี้ ส่วนมากนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะชอบเอาอาหารเช้านะคะ มาทานกันข้างบนเพื่อดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า หรือจะ breakfast กันข้างล่าง ซึ่งเป็นวิวติดกับแม่น้ำอาเร่ก็สวยไม่แพ้กัน ซึ่งราคาห้องนี้นะคะ ก็ตกประมาณคืนละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟรังก์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาเที่ยวช่วงไหนนะคะ ทำเลก็เดินทางง่ายสุดๆนะคะ แค่เดิน หก นาทีจากสถานีรถไฟอินเทอร์ลาเกนเวส และถ้าใครอยากได้ห้องสวยๆ วิวดีๆแบบนี้นะคะ แนะนำให้จองล่วงหน้า เพราะห้องเต็มไวมากจ้า